แล้วก็มาถึงน้ำแม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง
น้ำแม่วัตถุดิบเราก็เมื่อกี้นี้ขาดไม่ได้ก็คือกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
หรือว่าน้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาลทรายใช้ปริมาณ
แล้วก็ ใช้ปริมาณเท่าเดิมคือหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลโอเค
ครับผมแล้วดังนั้นคือน้ำแม่เนี่ยมันจะแตกต่างกับน้ำพ่อ น้ำพ่อคือเอาพวกผลนะครับ น้ำแม่ก็จะเป็นพวกยอดพวกเออ
ก็เป็นผัก
อ่ากินใบสักกว่าไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกเนี้ยก็ใช้น้ำแม่จะเหมาะกว่านะครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเราก็จะมีวัตถุดิบก็คือผักบุ้งของเรานี่เอง
ผักบุ้งตาม
อ่าหาได้ง่ายตามทุ่งนา อันนี้ก็คืออ่าบางที่ก็เรียกฉำฉาบางที่
ช้ำฉา
บางที่ก็กามปู
กามปู
บางที่ก็จามจุลีนะครับ
คือที่ต้นมันใหญ่ ๆ
ใช่ถูกต้องนะ
แล้วเราก็ไปไปตัดใบมันมา
เอา เอายอดเอาส่วนส่วนใบอ่อน ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เอาใบแก่ได้นะครับ
ใบแก่ได้
และไอ้ที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงก็คือ
อันนี้เอาจำนวนเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าหนึ่งกิโลเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหมดเลย
ใช่ใช่แล้วก็อีกอันขาดไม่ได้ก็คือหน่อกล้วย
หน่อกล้วย
ครับผม
เราใช้ตั้งแต่
ใช้ใช้ตั้งแต่หน่อ
รากเนี่ย
ลากขึ้นมาเลยนะขุดออกมานะครับเอาดินติดมาบ้างนะครับ เพื่อจะมาใช้การหมักนะครับ
ดินก็เอาไปหมักได้ด้วย
เอาไม่เอาบางส่วนเขี่ยไม่ต้องไปล้าง
คือคือเราไม่ต้องล้างอ๋อเขี่ยออก
ไม่ต้องล้างก็คือเขี่ยเขี่ยออกครับครับผมเอาเอามาหมักด้วยกันนะครับ
นิดๆหน่อยๆได้ แต่เราไม่เอาใบ
ไม่เอาใบก็คือเอาเป็นหน่อ
แล้วก็มาหั่นเหมือนเดิม
น้ำก็ยังใช้เหมือนเดิม
อ๋อใช่ น้ำสิบลิตร แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เหมือนเดิมคือกากน้ำตาล
เหมือนเดิมกากน้ำตาลนะครับ
เราก็จะเอาไปผสมน้ำเหมือนเดิม
ถูกต้อง
ได้แล้ว เทลงไปแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันใช่ไหมคะ คนให้เข้ากัน
ต้องโยกด้วย
คนคนโยกด้วยค่ะ โอเคอันนี้ก็
อ่ากวนได้ที่ได้ที่แล้วแล้วก็เอามาเทใส่เหมือนทำน้ำพอก
ได้ที่แล้ว แล้วก็ เทเล
เท
ย
ค่อยๆเท
ว้าววู้เทเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยใช่ไหมคะ
ยะเดี๋ยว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 ไอ้น้ำพ่อนะมันมีเล็กกว่านะครับ ตอนนี้มันเยอะกว่า ต้องกวนให้น้ำกัด
หมายถึงวัตถุดิบ
ใช่ใช่เอา
น้ำพ่อจะมีชิ้นส่วนเล็กกว่า
ใช่ถูกต้องแต่ว่าน้ำแม่เนี่ยมันจะมีใบที่เยอะกว่า
อันนี้น้ำแม่ อ๋อใบมันเยอะ
แล้วก็ต้องกวนให้มันเข้ากันครับ
เข้ากันนิดนึง โอเค
อ่าต้องกวนก่อน
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้หรือยังคะ
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ละใช้ได้เพราะว่าเราทุกอย่างมันผสมผสานเข้ากันละ
โอเค โอเค
เราก็ปิดฝาค่ะเนี่ย
ปิดฝาเล
ปิดฝาให้สนิทเหมือนกันเลย
ย เรียบร้อย
ปิดฝาแล้วก็เอาไปไว้เหมือนกับน้ำพอกก็คือ
ก็คือไม่ให้โดนแสงแดด
ใช่ถูกต้องนะครับ ถังก็เหมือนกันเอาถังทึบแล้วก็สามเดือนนะครับเดือน
สามเดือน
สามเดือนเรามาเปิดดูอีกทีนึง เปิดดูตอนนั้นเราก็จะเห็นเหมือนน้ำพอกเลยก็เห็นฝ้าขาวๆเต็มอยู่ด้านบนนะครับ
อือหือ
ด้านล่างก็จะเป็นน้ำแล้วก็ตกตะกอนพวกนั้นก็เวลาเราจะใช้ก็กวนกวนให้มันผสมเข้ากัน
ค่ะ เข้ากัน
แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเมื่อกรองเอาแต่น้ำนะครับ มันก็จะได้รูปแบบแบบนี้เลยครับ
นี่
นี่
อันนี้ก็คือน้ำแม่ที่ผ่านการหมักมาแล้วสามเดือน
สามเดือน
แล้วก็กรองเรียบร้อยพร้อมใช้งานจะเป็น
ใช่ ใช่
แบบนี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ ในการนำน้ำแม่ไปใช้ จะต้องมีอัตราส่วนดังนี้ครับ น้ำแม่ 2 ช้อนโต๊ะ กากน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำ 20 ลิตรครับ